สวัสดีค่ะ พบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถกระบะตู้ทึบนะคะ ตัวนี้เข้ามาแล้วนะคะ เป็น สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์นะคะ เข้ามาแล้วนะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ตัวนี้ราคาราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมชุดแต่งนะคะ แม็กนะคะ สี่ล้อนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่แถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ สี่ล้อเลย นี่ แม็กเวลนะคะ ลูกค้าพร้อมนะคะนี่หรือลูกค้าแล้วหลังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นล้อกระทะผ่าก็ได้นะคะยาง เอ็กซ์ ดี นะกระทะบรรทุกได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะเลยนะคะ ดูจากตบยางเนาะตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ นี่ที่ร้านเรามีให้รถให้เลือกเยอะเลยค่ะ แต่ตัวนี้เป็นรีโวสีบรอนซ์นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่สีที่หาค่อนข้างยากภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกแมนนวลนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะอ่ะใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลล์ต้าได้เลยที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ร้านเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ หรือปรึกษาอาชีพที่จะออกเกี่ยวกับการออกรถนะคะ สามารถติดต่อเซลล์ต้าได้เลย ตู้สามารถเลือกได้จะใส่คอกหรือใส่ตู้นะคะ ตู้สูงตั้งแต่เมตรแปด สองเมตร สองเมตรสิบค่ะนะคะ สนใจนะคะ เอารถไปวิ่งงานนะคะ วิ่งแฟลตวิ่งเคอรี่นะคะ โอ้ มีให้เลือกเยอะเลย มาได้เลยค่ะ ไปนะคะ แม็กสามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota สองจุดสี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาอัปเดตรถตู้ทึบแล้วนะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ สำหรับนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ